ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปนาเลยหอยไว้หน้าหัวกาขับรถเสียกยาวหัวแม่รถแกงหัวรถกาเลยฮะ Living your life on the reset. Things gonna be alright and just be fine. On a good day, trying to have a nice time.
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อมิสเตอร์บูมาเดริก ชื่อเล่นนะครับแดนนี่ครับมาจากนครสวรรค์ครับ
เดี๋ยวอย่าอย่าโกหกกู นครสวรรค์ไม่มี
พี่คิมควรหันมาเลยนะพี่
ทำไมอ่ะ
ก็เพลงอะห่อหมกฮวกมาฝากป้าเลยไม่ได้ฝากลุงเลย ไอ้ตรงแรปมันแปลว่าอะไรอ่ะ
เอามาจากไหนแต่งเองเหรอ
แต่งเองครับ มันอธิบายความหมายของเพลงครับเขาบ่นว่าเขานั่งกินข้าวแล้วก็แม่มาเขาใช้เขาเอาลูกออสไปฝากป้า
แล้ว
แล้วเขาก็บ่นบ่นเรื่อย
ๆคือตอนนี้ผมตกใจกว่าที่เราต้องให้คนแคเมรูนมาแปลภาษาไทยให้เราฟัง
นั่นน่ะสิ
ย้อน คืน มา หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกัน
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
ผมชื่อ โอ้ยที่ได้
เสียงสดตัดมาเลยอ่ะ
กูเมื่อกี้ร้อง
นายจักริดคำจิตนะครับ
เดี๋ยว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 โอ้เมื่อกี้เองอะร้องเสียงปี๊ดปาดปี๊ดปาดวันนั้นผมชื่อจักโอ้ย
พอดีตื่นเต้นนิดนึงนะครับตอนกลางคืนก็ ทำงานร้องเพลงนะครับ
ร้องมากี่ปีแล้วอะ
ตั้งแต่จำความได้ก็
จำความได้
ร้องเพลงหมอฟังหมอลำ
เฮ้ยร้องหมอลำได้ด้วยเหรอ
หนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาบ้านพูดหนีไปสนอยู่ใส
อะไรวะ
ล้ม
โอ้ เจ้าหาถึงไหน โอ้แค่นี้กูตัดกันไม่พอแล้วเนี่ย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลั้ลลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างและเป็นบางเวลาน
างสาวไทยการนะคะชื่อเล่นชื่อน้องผัดไทยค่ะ
โอ้โหสำเนียงอย่างนี้ต้องคนเหนือแน่ๆเลย
คนเหนือเลย
เป็นคนอยุธยาค่ะเป็นนักเรียนอยู่ม ห้า ค่ะแล้วก็ อยู่ม ห้า ค่ะแต่หน้าแก่
เดี๋ยวก่อน
จะช่วยแม่ขายของอะค่ะแล้วก็ เสาร์อาทิตย์จะไปเล่นแต่ค่ะที่ปทุมยุทธยาเป่าแต่มั่งร้องเพลงมั่งอะค่ะแล้วก็ตีชิ่ง
อ๋อเครื่องเป่าเล่นเครื่องเป่าได้ด้วยเล่นอะไรครับเล่นอะไร
หนูเล่นแซกโซโฟน
ว้าว
ค่ะแล้วก็ มีเทนเนอร์บ้างคลาริเนตบ้างคือเครื่องเป่าอะค่ะเครื่อง woodwind
เทนเนอร์ที่ยกยกเนี่ย
ไม่ค่ะยกไม่ถึง
โอ้โห เยี่ย
เล่นเครื่องเป่าได้หลายชนิด
ค่ะ แต่จะเล่นเครื่องบาสไม่ได้ไม่ได้เลย
เครื่องบาส
ค่ะ ชูดไม่ถึง
จริงๆควรจะอยู่ทีมผมวะเนี่ยบอกให้คนนี้คนเนี้ย
พ่อกดช้า
เรียกพ่อ
เพื่อหนูเรียกแม่ไง
พ่อกดช้า
นี่พ่อนี่แม่แล้วเนี่ย
ลูก
ลูก
โอ้โห แหวกมายังไงวะนะ
แล้วคนนู้นล่ะ
พี่ชายหนู
น่ารักที่สุด
งานบวชก็ลำหน้านาคบ้างบางทีเขาให้ไปเป่าแซกหนูก็ทิ้งแซกก็ไปลำกับนางลำ
อยากเห็นลำอ่ะ
อ่ะมา
สามชาสามชา
สาวบางโพ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อะไรติดลูก
งานวัดไงขี้หมาเยอะ
เดี๋ยวสิ้นปีจ้างนะวงอะลำวงอะล็อกเลย
แปดพันค่ะ
แปดพัน
ล็อกล็อกไว้เลยนะยี่สิบสองธันวายี่สิบสองธันวา
ว่างค่ะว่าง
มันตะโกนออกมาอีกแล้ว
ให้เก้าพัน
เอาหมื่นหนึ่ง
เอาเอาหมื่นหนึ่งก็เอา